ครับ วันนี้พามาชม ที่นส3กคุดเขียวนะ อันนี้ก็แปลงนี้2ไร่นะพี่เนาะไร่ละ1 ล้านบาท เนาะ2ไร่มี2ล็อกฮะ3ไร่1ล็อกครับพี่ ก็วิวภูเขาแบบนี้เลยนะพี่ที่มองเห็นเนาะ นี่ แปลงนี้สวยมากเนาะ นี่เดี๋ยวให้ชม วิวก่อน เขาล้อมรอบนะพี่ นะ เขาล้อมรอบ อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ชมวิวก่อนนะวิวรอบๆก่อน วิวรอบๆอ่ะเข้าเรื่องก็คือ แปลงนี้ฮะหลักโฉนดอยู่นี่ฮะ หลักน3เนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น ทางสาธารณะก็จะเป็นเขาไม่เกี่ยวกับเรานะ เราค่อยนี่ ตรงนี้หน้าแปลงก็เป็นทางสาธารณะถนนหินคลุกหินเกล็ดแบบนี้เนาะ หน้ากว้างแปลงนี้ก็40อ่ะ40 40ลึกเท่าไหร่เนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะผม พูดผิดนะพี่ประมาณ50ฮะ นี่ฮะ ลึกก็ประมาณ70เนาะ2ไร่2ไร่มี2ล็อก3ไร่1ล็อก นี่ฮะ ไร่ละ1 ล้านบาท สวยแบบนี้เลยสวยแบบนี้ เนาะ สวยแบบนี้นี่ที่ดินไม่ต้องถมเนินเขา slope ที่ดินไม่ต้องถมนะ ใครอยากอยู่วิวแบบนี้ธรรมชาติก็แปลงนี้ฮะแนะนำฮะนส3กคุดเขียว ไร่ละ1 ล้านบาทเนาะ มีล็อกละ2ไร่2ล็อก3ไร่1ล็อกเนาะ ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี วิวเขาแบบนี้เลยเนาะวิวเขาแบบนี้เลย เนาะนี่ การเดินทางกรุงเทพถึงแปลงก็100กิโลบวกลบนะฮะก็เดินทางรังสิตเนาะรังสิตนครนายกเข้าอำเภอบ้านนาบ้านนาตัดถนนบ้านนาแก่งคอยหรือถนนสาย3ตอง2เนาะถึงตำบลชมจากอำเภอบ้านนาถึงตำบลชม15กิโลปักพิกัดมาที่ตำบลชมเลยพี่ อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีจะมาถึงที่แปลงนี้เนาะโอเคตามนี้นะฮะ2ไร่ไร่ละ1 ล้านนส3กคุดเขียวซื้อวันนี้โอนวันนี้อ่ะ เนาะ ก็เบอร์โทรก็ 092 380 4583 ครับ